ชาลาล่าเหรอ
พุกกี้พุกกี้ชาลาล่าใช่ไหมคะ
กี้
พวกฉันรักเธอของคทา
ขีดเส้นใต้เขียนไว้ข้างเตียงอะไรอย่างเงี้
พี่กบ
อ
ย
พี่ตู่อันนี้ฟังเยอะนะฟังเยอะแล้วมีใครฟังอีกไหมคะ
ืม นี่เขาโตแล้วไง
มีฟังอะไรบ้าง
พี่ขี้หนู
ลืมไปไม่รักกัน
พริกขี้หนู
รู้ไหมทำไม
ลืมไปไม่รักกันก็นูโวใช่ไหม
นูโว
ยำมะลมพัดหวน
พี่เจ
เจตริน
นะพูดกับพี่เบิร์ด ไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลย
ปอไม่รู้อะไรเลยเหรอลูก
ปั๊มทำหน้าแบบสารภาพไม่รู้จักเลย ปั๊มรู้จักพี่มอสไหมพี่มอส
อ๋อ
รู้จักพี่มอสปฏิภาณแต่ว่า
อ่า
เออ
ไม่รู้ว่าเขาร้องเพลงอะไร
อ๋อ
ได้รับ
พี่มอสร้องเพลงวิมานดิน
มีปลาทูปลาทูปลาทู
ฮัลโหลฮัลโหล
ที่
อะไรนะ
อ๋อเพลงวิมานดินใช่ก็อยู่ในยุค่นี้
ตู
เจ็บกระดองใจ
แล้วน้องแหวนเฮ้ยรู้จักพี่แหวน
พี่แหวน
ถาม
เจ็บกระดอง
เนี่ยเหรอ
ดาว
ใจ
มาชา
ดาว
อืมไปอีก
ไมเคิลวอง
แอนเดรีย
แอนเดรีย
เห็นเงาในตาฉันไหม
ให้มันฟังเพลงเยอะ
ไออะไรนะ อันนั้นอันไม่เอานะเกรงใจ
แรปเตอร์
เอ้ย
แรปเตอร์
แรปเตอร์แรปเตอร์
เตอร์
แล้วก็บาซู
จอห์นนี่อันหลุย
บาซู
ลิปออยดูไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เจ๊มา
ลิปออยลิปออย
เออเจ๊มาเป็นเซต
ยังไม่ฟัง
บอยสเกล
บอยสเกล
เงียบ
เดี๋ยว
เงียบกันเลยบอยสเกล
เฮ้ยไม่รู้เรื่องแล้ว ก็พวกนี้ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
บอยแบนด์ยุคแรกอ่ะ
นิ้วก้อยเธอ
UST
UST
UST ผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุเอาไว้อยู่ในกล่อง
ไม่แต่ มัน
Storyline
แต่ว่ามันก็ดีนะ
บ่งบอกมากลูก
เพราะในความเป็นจริงสมมติว่าเราต้องเป็นนักร้องจริงๆเนี่ยบางทีเราต้องร้องเพลงที่เราไม่รู้จัก
ใช่เลย
เราต้องร้องเพลงที่เราไม่รู้จักเลย อาจ
นี่แหละ
ไม่เคยได้ยิน
จะไม่เคยได้ยินเลยด้วยซ้ำ
โดยเฉพาะรายการนี้แหละ
ไม่เคยได้ยินเลยบางทีเราก็ต้องร้องแล้วก็ทำการบ้านโดยที่ เอาเพลงเขามาทำยังไงให้เราร้องออกมาได้แบบที่เขาก็ไม่เขายังเป็นเขาอยู่และเราก็ แสดงความเป็นเราออกมาด้วยป่ะคะ
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
มันคือประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้ค่ะ
ใช่
มันก็ต้องลองดูแต่ก็อ้อมว่าคนที่มารายการนี้อ้อมยอมรับอยู่เรื่องนึงนะ คือแบบใช้เวลาไม่กี่วันสั้นมากในการท่องเนื้อ เก่งๆ แล้วจำได้ไง
บางวีคนี่มีโจทย์ทีละสาม
2-3 เพลง
ใช่
ก็ลองทดสอบดูนะคะเพลงจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะลองร้องดูอาทิตย์นี้ก็ขอให้มีความสุข
ต้องจำให้ได้
แต่จะบอกว่าอย่างสมมติฝรั่งถ้าสมมุติว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วฝรั่งจำเนื้อได้เร็วนะฝรั่งก็จะมีอะไรไปใส่ในเพลงแบบว่าสามารถ create เติมเพิ่มหรือไปซ้อมในส่วนอื่นได้ทีนี้ถ้าเกิดเรายังติดเรื่องจำเมโลดี้ไม่ได้จำเนื้อเพลงไม่ได้มันยากเลยที่จะไปต่อในขั้นอื่นๆสมมุติว่าใครจำได้เร็วปุ๊บมันก็ไปคิดเรื่องอื่นต่อได้ถูกป่ะไปคิดท่าเต้นไปคิดอะไรอย่างเงี้ยอย่างครูดูน้ำแข็งเมื่อคืนครูยังแบบอยากเห็นน้ำแข็งแบบ สายก้นเลย <laughs> อ่ะคราวนี้นะครับเพลงที่หนึ่งคือเพลงนี้ครับ ทุกคนเกิดไม่ทันนะแต่ออดิชั่นอ่ะคนเอาเพลงนี้มาร้องเยอะมาก
ของใครลูกของใคร
อ๋อของเพลงที่ทำใจ
พี่วีอะไร
ใครอยากได้ยกมือขึ้น
มีร้องด้วยเหรอ
ยังไม่รู้ไอ้นี่บอกเพลงอะไรยังไม่รู้เลย
ท่องฮุกอ่ะท่องฮุก เก่งต้องเอา
อยากได้แล้วอ่ะ
เจ็ด
ให้พี่อ้อมมอบโชคก็ได้ครับ
มันแบบ คืออยากร้องเพลงแบบช้าๆก่อนไม่อยากร้อง แต่ถ้าเกิดจะแรกอย่างเงี้ยมันก็ดูน่าเกลียดใช่ป่ะ ไม่อยากทำให้คนอื่นแบบแพ้อะไรว่าแบบ
และผู้ที่จะได้เพลงนี้คือ วี
จิบไปก่อนนะคะจิบไปก่อนก่อนนะคะ
คนไหนไม่อยากได้อะ
ยกมือขึ้น
คนที่ไม่อยากได้
ยกมือขึ้น
เอาไม่อยากได้อะ ให้เลย เฮ้ย กว่าจะหมดอาทิตย์ต้องส่งโรงพยาบาลบ้าก่อนไหมเนี่ย
ถ้าเป็นพี่ว่านถามพี่ว่านก็จะถามไฟดูดเลยใช่น้อง
สรุปว่าน้องปั๊มมี7ได้เพลงขอเพียงที่รักใจ เพลงใครของใครลูก เพลงใคร
ของมาริวาน่า
มารีวันเจมีน่า
พี่มิ้นมาริวัน
เจมีน่าโอเค
เฮ้ยน้ำมันมีคนหน้าแล้ว มันมีคนหน้าเลยน้อง
และเพลงที่สองนะครับเอ้ยเป็นเพลงที่สามหรือว่าเพลงแรกมาร์คได้ไปแล้ว คือเพลงนี้
เดี๋ยว เพลงอะไรวะ อีกแบบนะเพลงอีกแบบ
อ๋อใช่ใช่
มันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องให้ได้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้สิ ต้องให้ได้อย่างนี้มันต้อง
มาร์คเริ่มอยากเปลี่ยน
โอ้ยอย่างนี้ฝรั่งร้องมาเลยนะ ฝรั่งร้องมาเลยนะ
พี่อิงอิงเคยร้องหรือเปล่า พี่อิงอิงเคยร้องไหม
เพลงนี้ก็น่ารัก ไอ้เด็กมาก เด็กสุด
อย่างนี้ไม่ยากหรอกจะนึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน อย่างนี้ไม่ยากหรอก
และเพลงนี้ผู้ที่จะได้รับไปเชิญเลยครับพี่ปุ้ม
ทำไมผ้าแพรหน้าเด๋อจังอะ
รู้จักอ่ะ
เฮ้ยไม่ยากหรอก
เจ๊
เออ
พี่อ้อมว่าใครได้คะ
อย่าบอกนะว่าหนูได้อ่ะ
ไม่ก็พี่มี
และผู้ที่ได้ได้แก่
คนเราบางทีอ่ะ
แน น
หนูเหรอ
มันต้องยอมรับความจริง โชคดีเถอะ
ไม่ยากหรอก
อ๋อ
ไม่ยากหรอกร้องสวยๆ
เฮ้ย ไม่ยากหรอกเนี่ย
<laughs> เหมือนชื่อเพลง
ไม่ยากหรอก
ไม่เหรอ
ไม่ยากหรอกร้องสวยๆร้องสวยๆ
และเพลงต่อไป
ไม่ยากหรอกของพี่ตินา
ยัง
เพลงนี้น่ารัก โอ้ย ยังไม่เกิดเลย คือเอาอะไรไม่ได้ก็ไม่ยอม
ตั้ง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 อื้อ
ก็มีไฟ
ใครใครใคร
และผู้ที่ได้เพลงนี้คือ
ฝรั่ง ทำไม จะมาโนเพื่อ ฝรั่งจะโนทำไม
ได้ดูเหมือนมีค่า
อ่ะ เอาให้คนที่เขาต้องได้
ฝรั่ง
สู้สู้สู้ ใจจะมี
อีกแล้ว
นั่นคือเพลง
ฝรั่งเบน V3 ได้เพลง
เอาอะไรมาแลกก็ไม่
ของ ใช่แล้ว
เฮ้ยเพลงนี้ก็น่ารักออกน่ารักน่ารัก
จำได้เหรอ หลังงงอีกแล้ว
ฝรั่งได้ไปแล้วคราวนี้คนไทยจะได้เพลงรายการ
เพลงแรกก็เหมือนกัน เพลงแรกอุ้มหน่อยนะ
เพราะว่าป่านนี้พ่อแม่ดูก็บอกอยากให้ลูกร้องเพลงนี้อยากให้ลูกร้องเพลงนี้
พ่อแม่บอกเพลงที่พ่อชอบลูก
เพลงนี้พ่อชอบเพลงนี้แม่ชอบ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อยากเปลี่ยนแล้ว เริ่มอยากเปลี่ยน พี่โต๊ะ
เพลงนี้ชื่อว่าเพลง ให้เธอและผู้ที่ได้รับไปคือ
ฉันจะเอาเนี่ยไปให้เธอตอนนี้เลย
จัดไป
พี่ลองแผล
ใคร
ไหวไหมครับ
ไหวครับ
ไหวรับครับ
เพลงให้เธอ
แนะนำว่าแกะลายกีตาร์ด้วย ขึ้นไปเล่นเลย
เอาได้เว้ยดีครับดีดี
เพลงให้เธอเป็นเพลงของใครรู้ป่ะ
พี่เบิร์ดเอาไม่ใช่
พี่โต๊ะพี่โต๊ะพี่โต๊ะ
พี่โต๊ะ
ใช่พี่โต๊ะวสันต์
โต๊ะวสันต์
อัลบั้มเดี่ยวของพี่โต๊ะ
โชติกุล
ผิดคิว แกะได้ไหม
เฮ้ยสงสารเนี่ย
นี่แต่ละใครฟังใครฟัง
ดูเหนื่อยนะ ดูเหนื่อยนะเนี่ย
แต่เคยทำ
ต่อไป
โอ้ยสบาย
ราคาเขาหลัง38ไงคะ นี่เอาแค่พศเกิดไง อาจจะ
ฝรั่งอย่าเครียดสิ
ใช่ไหม38ราคาพอดี
ไม่ผิดไม่ผิด